แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ สำนักเทพจันทรคุปต์ต้อนรับทีมถ่ายภาพประชาสัมพันธ์ เส้นทางนำพาศรัทธานำเที่ยว เส้นทางธรรมชาติสู่ความศรัทธาททท.ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ดร.วัฒนศิริรัตน์ กันตญาณมุนี ประธานกรรมการบริหารเทวสถานพระพิฆเนศ สำนักเทพจันทรคุปต์ ผู้อำนวยการสมาคมพัฒนาแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถประจำจังหวัดแพร่ รองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ ให้การต้อนรับทีมถ่ายภาพของททท.สำนักงานแพร่ ที่ได้เข้ามาถ่ายภาพประกอบกิจกรรมประชาสัมพันธ์ เส้นทางนำพาศรัทธานำเที่ยว เส้นทางธรรมชาติสู่ความศรัทธา ที่วิหารเทพเทวสถานพระพิฆเนศ สำนักเทพจันทรคุปต์ บ้านหัวทุ่ง ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยดร.วัฒนศิริรัตน์กล่าวว่า วันนี้ขอขอบคุณททท.สำนักงานแพร่อุตรดิตถ์ที่ได้นำสื่อมาถ่ายทำเส้นทางนำพาศรัทธานำเที่ยว เส้นทางธรรมชาติสู่ความศรัทธา เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ ขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านมาเที่ยวมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพิฆเนศเนื้อเงินยวงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ให้สำเร็จสมหวังดั่งใจหมาย ขอพร ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แพร่มูณเทวสถานพระพิฆเนศ สำนักเทพจันทรคุปต์ หมู่ที่เก้า บ้านหัวทุ่ง ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ และแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดแพร่ ในช่วงนี้เที่ยวให้สนุก เที่ยวให้อร่อย เที่ยวให้ปัง เที่ยวให้คุ้ม เที่ยวที่แพร่ค่ะ
ที่เขาหมดเนาะใครจะเช่าไม่เช่ายังไงอยู่ไม่อยู่ยังไงในเมื่อมันท่วม
ก็เลยพูดเลย ที่ที่วันนั้นที่เรียนเนี่ยก่อนไหม
ไกลเลย เดี๋ยวไปอีกที่นึงครับ
ไปที่ไหน
เนาะ
เอามาเลยก็ได้หนูเอามาเลย
ไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะพักได้ด้วย
ถ่ายยังไงไม่เอาเก้าอี้ใช่ไหม มีควายด้วยนั่นน่ะ เออเป็นเป็นอะไรอย่างดีเลยนั่นน่ะ เป็นฉาก มามาเลย วันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทางทีมงานของททท.การท่องเที่ยวจังหวัดแพร่และจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับได้นำสื่อมาถ่ายทำประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเส้นทางนำพาศรัทธานำเที่ยว เส้นทางสายศรัทธาเส้นทางธรรมชาติสู่สายศรัทธาของจังหวัดแพร่แพร่มีพระพิฆเนศแพร่เนื้อเงินยวงใหญ่ที่สุดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวแพร่ เที่ยวให้อิ่มเที่ยวให้ปังเที่ยวให้อร่อยเที่ยวแล้วมีความเฮงดังปังรวยต้องมาเที่ยวที่แพร่นะครับว้าวว้าวแพร่ครับขอบพระคุณมากครับ